ในปัจจุบันมหาวิทยาลัยทักษิณมีสิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลาย อย่างไรก็ตามปัญหาหนึ่งที่ยังเกิดขึ้นคือการอ่านหนังสือในเวลากลางคืน เนื่องจากการใช้แสงไฟอาจเป็นการรบกวนเพื่อนร่วมห้อง และอาจทำให้ไม่สามารถจดจำหน้าที่อ่านค้างไว้ได้ เมื่อกลับมาอ่านอีกครั้งด้วยเหตุนี้ จึงมีการคิดค้นนวัตกรรมที่คั่นหนังสืออัจฉริยะ ขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยนวัตกรรมนี้มีฟังก์ชันแสงไฟภายในตัว เพื่ออำนวยความสะดวกในการอ่านหนังสือในเวลากลางคืน ทั้งนี้สาเหตุที่ทำให้เกิดนวัตกรรมดังกล่าว คือที่คั่นหนังสืออัจฉริยะที่ทำจากกระดาษชำรุดได้ง่าย ยับได้ง่าย
การระดมความคิดที่กั้นหนังสืออัจฉริยะได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายต่อการพกพาและใช้งานได้อย่างง่ายดายสำหรับนิสิตทุกคน โดยอุปกรณ์นี้ประกอบด้วยระบบจดจำหน้าหนังสือและระบบแสงไฟในตัว เพื่ออำนวยความสะดวกในการอ่านหนังสือในเวลากลางคืนโดยไม่รบกวนผู้อื่น แสงไฟภายในอุปกรณ์ถูกออกแบบให้มีระยะที่เหมาะสมกับสายตาของผู้อ่าน ตัวอุปกรณ์มีขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบา ทำให้ง่ายต่อการพกพายังสถานที่ต่างๆ
ที่คั่นหนังสืออัจฉริยะนี้มีฟังก์ชันในการบันทึกหน้าที่อ่านล่าสุดและมีไฟ LED สำหรับการอ่านในที่ที่มีแสงน้อยหรือที่มืด กระบวนการขั้นตอนเขียนโค้ดให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ โค้ดจะรันเข้าตัวอุปกรณ์และสามารถใช้งานได้เลย ความโดดเด่น การออกแบบทันสมัย ใช้งานได้ง่าย การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ ลดปริมาณขยะเนื่องจากที่คั่นหนังสือแบบเดิมมักถูกทิ้งหลังใช้ได้ไม่กี่ครั้ง
ที่มาของนวัตกรรมที่คั่นหนังสืออัจฉริยะที่มีฟังก์ชันบันทึกหน้าอ่านล่าสุดและมีไฟ LED สำหรับการอ่านหนังสือในแสงน้อยหรือที่มืด เกิดจากแรงบันดาลใจและการพัฒนามาจากเทคโนโลยีและสิ่งประดิษฐ์ที่มีมาก่อนหน้านี้หลายประเภท เช่น 1. ที่คั่นหนังสือแบบธรรมดาเริ่มต้นจากการที่คั่นหนังสือธรรมดาซึ่งมีการใช้งานมาอย่างยาวนานเพื่อระบุหน้าที่อ่านล่าสุด การพัฒนาไปเป็นที่คั่นหนังสืออัจฉริยะมีจุดเริ่มต้นมาจากแนวคิดที่ทำให้ผู้ใช้สามารถบันทึกหน้าอ่านล่าสุด
ไฟอ่านหนังสือแบบพกพา การใช้แสงไฟอ่านหนังสือที่ใช้แบตเตอรี่และสามารถติดกับหนังสือได้ ได้รับการนำไปใช้ในเวลากลางคืน การรวมฟังก์ชันของแสงไฟอ่านหนังสือเข้ากับที่คั่นหนังสือจึงเป็นการพัฒนาที่มีความสมเหตุสมผลเป็นธรรมชาติ
เทคโนโลยี EEPROM และหน่วยความจำแบบอื่น ๆ การใช้หน่วยความจำ เช่น EEPROM สำหรับการเก็บข้อมูลเพียงเล็กน้อย เช่น ฟังก์ชันการบันทึกหน้าที่อ่านล่าสุด ถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ที่คั่นหนังสืออัจฉริยะสามารถบันทึกข้อมูลได้แม้ในกรณีที่ปิดหรือถอดอุปกรณ์ออกจากหนังสือแล้ว
Smart Gadget ต่าง ๆ เทคโนโลยี smart gadget ที่สามารถทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์และไฟ LED รวมถึงการใช้ชิปไมโครคอนโทรลเลอร์ เช่น Arduino หรือ ESP8266 ได้กลายเป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนานวัตกรรม
เครื่องมือช่วยจำที่พกพาได้ อุปกรณ์ช่วยจำ เช่น สมุดบันทึกแบบดิจิทัล หรือแอปพลิเคชันมือถือที่สามารถบันทึกข้อมูลและเตือนผู้ใช้ได้ อาจเป็นแรงบันดาลใจให้พัฒนาที่คั่นหนังสือที่มีการบันทึกหน้าที่อ่านล่าสุด
ประโยชน์ที่ได้รับ 1. การออกแบบเพื่อการพกพาใช้งานได้ 2. มีแสงสว่างที่เหมาะสมโดยไม่รบกวนผู้อื่นขณะอ่านหนังสือในเวลากลางคืน 3. ลดปริมาณขยะ เนื่องจากที่คั่นหนังสือแบบเดิมบางคนใช้ 2-3 ครั้งก็ทิ้ง อาจจะหายซึ่งทำให้เป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม 4. ออกแบบที่คั่นหนังสือให้สอดคล้องกับหลักสรีรศาสตร์ 5. รู้จักการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์
ในปัจจุบันนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณมีความจำเป็นในการอ่านหนังสือ เราจึงคิดค้นนวัตกรรมโดยนวัตกรรมที่คั่นหนังสืออัจฉริยะมีฟังก์ชันบันทึกหน้าที่อ่านล่าสุดและไฟ LED สำหรับการอ่านในที่มืดโดยมีการออกแบบให้พกพาง่ายไม่รบกวนผู้อื่นและยังมีประโยชน์นวัตกรรมนี้ได้ตอบโจทย์ปัญหาที่ว่าการอ่านหนังสือในเวลากลางคืนอาจรบกวนผู้อื่นและทำให้ไม่สามารถจดจำหน้าที่อ่าน ซึ่งนวัตกรรมนี้ตอบโจทย์ปัญหาที่ได้ว่าอย่างมีประสิทธิภาพ